มาจากใครอยากผิวขาวนะคะ มาดูกันทางนี้เลยนะ ให้เห็นกันจะๆเลยด้วยสเปรย์ฉีดผิวขาวนะคะ แล้วก็ว่านหางจระเข้นะคะ แถมฟรีไปเลยนะนะ เราจะทำให้ดูนะคะ ขั้นแรกนะคะ ก็ทาเจลว่านหางจระเข้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเราที่แถมให้ฟรีนะคะ ทาลงไปเลยแบบนี้นะคะ มันต้องบำรุงผิวก่อนนะ ถึงจะอ่าพอเราฉีดไปแล้วอ่ะ มันจะได้ไม่ติดผิว มันจะได้ไม่ติดผิวแล้วก็ไม่ติดขนนะอ่ะเราก็ฉีดไปเลย ไม่ต้องฉีดเยอะนะทุกคน เพราะว่ามันจะขาวนะคะ มันขาวจริงนะ ไม่ต้องฉีดเยอะนะคะ ขวดหนึ่งนะคะ ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะ นี่ดูกันเลยนะคะ คนละสีเลยนะคะ แบบนี้ไม่ต้องฉีดเยอะนะคะ แต่ว่าขาวได้คือขาวมากนะคะ ปรับผิวได้เร็วนะคะ ไม่กี่นาทีนะคะ ก็สามารถผิวขาวแบบนี้ได้เลยนะ
กินกินกินน้ำไหม
อ่ะดูกันเลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะอ่าเรานะคะ เดี๋ยวจะจะจัดโปรท้ายคลิปนะ ต่อไปก็จะเป็นแขนนะทุกคน ดูแขนเราก่อน ดูแขนเราก่อนทุกคน สอง สองสีแบบนี้นะคะ อ่ะดูเลยนะคะ เมื่อกี้เราทาว่าอ่าเจลว่านหางไปแล้วนะ แล้วเราจะมาทาอ่าครีมกันแดดนะคะ ฉีดผิวขาวของเราเลย ทาไปแบบนี้เลยนะ ซึมเร็วไม่ติดขนนะทุกคน ต้องครีมตัวของเราเลยนะ ดู ดูก่อน นี่เทียบให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยนะ ไม่ติดขนนะ ขาวนะคะ ขาวแบบธรรมชาตินะ ไม่ไม่ขาวแบบวอกนะอ่ะดู ดู ดูนะคะ คือมันดีอ่ะ มันดีมากเลยนะ ครีมของเรานะคะ ขวดละเก้าสิบเก้าบาทนะ อ่า ซื้อหนึ่งขวดนะ แถมเจลว่านหางจระเข้ไปหนึ่งกระปุกแบบนี้เลยนะ แต่ถ้าสั่งซื้อสองขวด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทส่งฟรีไปเลยนะ ไม่มีค่าขนส่งนะใครสนใจนะ สั่ง สั่ง อ่า กดตะกร้านะคะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะ แบบนี้เลย ขาวมากไม่ติดขน ไม่จกตานะทุกคน บ๊ายบาย กดสั่งได้เลยนะ